สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวันก่อนนะผมก็ไปเจอไอเทมหนึ่งมาในอินเทอร์เน็ตนะครับ นั่นก็คือ Tamagotchi นะครับ หรือทามากอตนั่นเองฮะ ถ้าใครอยู่ในช่วงอายุประมาณ 25 30 35 อาจจะเคยผ่านๆตามมาบ้างนะฮะ หรืออาจจะเคยเล่นก็ได้ครับ ทามากอตเนี่ยเป็นเครื่องจำลองการเลี้ยงสัตว์นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่ผมเด็กๆนะครับ มันจะฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเลย พวกทามากอต ดิจิไวท์อะไรพวกเนี้ย ซึ่งตอนนั้นผมก็อยากได้มากเลยนะครับ แต่มันแพงนะครับ แม่ไม่ซื้อให้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยจัดมาซะหนึ่งเครื่องนะฮะ และตัวที่ผมกำลังถืออยู่เนี่ยเป็น รุ่น Paradise นะฮะ รุ่นนี้จะเด่นเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์สัตว์ ที่เราเลี้ยงนะครับ ในเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกว่าพัฒนาได้ถึง 50,000 แบบกันเลยทีเดียว และสามารถนำตัวเครื่องเนี่ยไปเชื่อมต่อกับเครื่องของคนอื่นนะครับ เพื่อผสมพันธุ์สัตว์เลี้ยงในเครื่องของเราได้อีกด้วย และในการผสมพันธุ์แต่ละครั้งนะครับ ก็จะนำ DNA ทั้งของพ่อและของแม่มาบรีดเป็นสายพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยฮะ ตัวเครื่องก็จะมี ขั้วเชื่อมต่อให้ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ใช้ถ่าน2ก้อนนะฮะ ใครที่ซื้อตัวเครื่องมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมซื้อถ่านมาด้วยนะฮะ เป็นถ่าน 3A นะครับ นี่นะครับ ถ่าน2ก้อนเราก็ใส่เข้าไปที่ด้านหลังเครื่องนะครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ขันน็อตเข้าไปฮะ หลังเครื่องจะมีน็อตอยู่1ตัวนะครับ ก็สามารถขันแล้วก็เปิดออกมาได้ ทีนี้เครื่องเราก็จะเปิดขึ้นมาครับ ก็จะมีภาษาให้เลือกนะฮะ ภาษาไทยไม่มีนะครับ มีเป็นภาษาอังกฤษกับญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาต่างๆ พอเราเลือกภาษาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา ตั้งเวลาวันที่กันนะฮะ ก็จะมีให้ตั้งเวลาตั้งวันที่นะครับของตัวเครื่องนะฮะ เราก็จัดการตั้งไปให้มันตรงกับ เวลาของความเป็นจริงนะครับ ก็จะมีตั้งวันเดือนปีเกิดของเราด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็นี่ฮะ นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น planet ของเรา เป็นโลกของเรานะฮะ อ่ะ ส่วนใครที่อยากได้อยากซื้ออยากระลึกความหลังวัยเด็กกันนะฮะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของบันไดเนมโก้นะครับ หรือไม่ก็ตามร้านที่เชื่อถือได้นะฮะ ตอนนี้ตัวเครื่องก็มีให้เลือกซื้อ ถึง4สีเลยนะฮะ ก็มี สีเขียวนะครับ สีน้ำเงิน สีม่วงแล้วก็สีชมพูนะครับ ก็ไปหาเลือกซื้อกันได้นะครับ แต่ละสีก็จะมี เขาเรียกว่าplanet ไม่เหมือนกันนะ เป็น feel เริ่มต้นไม่เหมือนกันนะครับ เป็นสัตว์น้ำสัตว์บก สัตว์ท้องฟ้าสัตว์ป่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปเลือกซื้อกันครับ